สวัสดีครับท่านทั้งหลายครับ นี่คือรายการสุขเกษม Good Talk ครับ รายการสุขเกษม Good Talk ครับ ก็ไม่ได้โชว์หน้าอะไรครับสำหรับที่ท่านเคยเห็นแล้วก็กลับกลับไปดูหน้าผมในเก่าๆได้ครับ ระยะหลังผมจะไม่ค่อยชอบออกตัวนะครับ ให้เห็นจะนำรูปหลวงปู่โตบ้าง นำรูปหลวงพ่อจรัญบ้าง นำรูปท้องฟ้าอากาศต่างๆออกมาแสดงบ้างครับ แต่สิ่งสำคัญที่อยากจะให้ท่านทั้งหลายได้รับฟังก็คือ Good Talk ครับ นำเรื่องราวดีๆ วันนี้จะพูดถึงเรื่อง Positive Thinking คือความคิดการคิดบวก ก็ผมเองก็ชอบที่จะจดบันทึกความรู้ดีๆ ตั้งแต่อดีตมานะครับ ปีนี้ก็เข้า เข้าใกล้ หกสิบ เข้าไปแล้วนะครับ ท่านบอกว่าเวลาที่เราจะทำอะไรอะไรก็ตามนะครับ ในชีวิตเนี่ย มันดีทั้งนั้นแหละ แต่สิ่งที่ไม่ควรทำให้เกิดขึ้นกับชีวิตก็คือความคิดลบครับ ดังนั้นท่านทำอะไรก็ตาม ความคิดบวกเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตท่าน อีกเรื่องหนึ่งครับ ทุกคนสามารถที่จะไปพบกับวิธีการแก้ไข แก้ไขปัญหา ทุกๆปัญหาเลย ขณะที่เกิดความคิดที่มันเป็นลบๆเกิดขึ้น หมายความว่าเวลาที่ทุกคนมีความคิดลบๆเกิดขึ้นในชีวิต ทุกคนเนี่ยควรที่จะเป็นผู้ที่อ่านความคิดนั้นออกว่ามันไปบวกหรือไปลบ ตรงนี้สำคัญมากกับชีวิตท่านนะครับ เมื่อท่านทราบดีแล้วว่าความคิดนี้เป็นความคิดลบ ท่านต้องทราบต่อนะว่าความคิดลบนั้น มันไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหา แต่มันจะนำปัญหาหลั่งไหลเข้ามาทับถมให้ทวีเพิ่มขึ้นครับ สิ่งที่สำคัญคือท่านทั้งหลายจะต้องเป็นผู้ที่มีความคิดบวก ต้องรู้จักว่าอะไรคือความคิดบวก ง่ายๆครับ อารมณ์ดี อารมณ์ความรู้สึกดี แต่ท่านเชื่อไหมครับว่า บางครั้งก็ยังไม่ปลอดภัย ถ้าท่านไม่ได้รู้จัก ห้า เคล็ดลับความรู้ อันเป็นวิชาเพื่อความสุขเกษม ที่กระผมนำมาแสดงให้ท่าน ในกรณีที่ท่านติดตามผมมานะครับ ก็สรุปเรื่องนี้ให้ฟังครับว่า ทุกๆปัญหาเนี่ยมันแก้ไขได้ครับ เมื่อเราพยายามที่จะหาทางแก้ไขมันนะ แต่ถ้าเกิดเราเนี่ย มีความคิดลบๆมันก็จะนำ ให้เรานั้น ไปหมกมุ่นอยู่กับปัญหา เช่นความคิดลบๆคือความเกลียดชังความไม่ชอบความไม่พอใจ แน่นะครับถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการหรือท่านเป็นเจ้าของ หรือแม้ท่านเป็นใครเป็นลูกน้องก็ตาม ท่านจะมีเรื่องของความรู้สึกจุกจิกจุกจิก ในชีวิตของท่าน เสมอนะตรงนี้ที่ท่านจะต้องอ่านให้ออกครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ ในเรื่องของความคิดบวกเนี่ย จริงๆมันเป็นเรื่องของทัศนคติ ทัศนะก็เรียกว่าการเห็นก็เหมือนกับว่าเราอ่านความเห็นเราได้หรือคือความคิดคติคือทาง เพราะฉะนั้นทางที่จะเป็นทัศนคติ ก็คือความคิดบวกหรือ attitude เนี่ยตัวเนี้ยจะเป็นเรียกว่า เป็น ทัศนคติ positive ก็แปลว่าบวก ดังนั้นง่ายๆก็คือดูอารมณ์ดี แต่พื้นฐานจิตใจที่เป็นรากเหง้าตรงนี้นะครับที่จะต้องเรียนที่ว่าทำไมต้องเรียนห้าเคล็ดลับ ความรู้เพื่อความสุขเกษมสุขเกษมคือว่ามีความสุขอย่างปลอดภัย ความสุขนี่มันชื่อเดียวกับความสำเร็จ ชื่อเดียวกันกับความดีชื่อเดียวกันกับคำว่าบุญหรือทำบุญนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปวัดกันแล้วทำบุญกับวัดเฉยๆไม่ใช่ อยู่บ้านก็ทำบุญได้แต่นั่นคือการให้ทานใช่ไหมครับที่เราให้อะไรออกไปแต่การทำบุญคือทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ขจัดความชั่วในจิตใจออกไปไม่ใช่คนอื่นชั่วมึงชั่วไม่ใช่นะหมายถึงจิตที่เป็นชั่ว อยู่ในใจเราอันนี้คือหน้าที่ที่เราจะต้องขจัดออกไป นะครับ เท่าที่ บอกมาแล้วนะครับ แต่สำคัญกว่านั้นครับ ห้าเคล็ดลับวิชา เพื่อความสุขเกษมเนี่ยอาจเป็นความรู้สำคัญน่ะ ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะจากโลกนี้ไป พูดกันง่ายๆแบบไม่เกรงใจก็คือทุกคนต้องตายทุกคนต้องตายเนี่ยแง่แก่ซีมงเท่งแน่ๆแต่ว่า ทุกคนจะทราบไหมว่าจิตใจของตัวเองนั้น what you hold inside แบก ถือกอดจับอะไรอยู่ในจิตใจ นี่คือสำคัญนะครับ แต่ถ้าทุกคนเรียน วิชาที่ผมบอกเนี่ย และนำไปปฏิบัติได้ ผมไม่ได้มาการันตี แต่ตัวท่านจะการันตีเองเมื่อทำได้จะรู้ตัวด้วยตัวเองว่าฉันปลอดภัยแล้วนะครับ แล้วท่านก็จะทราบว่าความปลอดภัยเป็นอย่างไรบางครั้งบางครั้งมันอธิบายไม่ได้ต้องลงมือทำแล้วนี่คือ จะรู้ได้เฉพาะตนดังนี้ครับ ห้าเคล็ดลับวิชาที่ผม ได้นำพูดบ่อยๆ ก็คือ เคล็ดลับวิชาแรกก็คือความรักสำนึกคุณนะครับ แต่ที่ผมจะ ต้องบอกเหมือนกับเป็นผู้กำกับนะครับ คือต้องบอกให้ทำนะ จงเป็นผู้ให้ ให้อะไรให้ความรัก กับใครกับสรรพสิ่ง ให้แบบชนิดที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบและ ตัวท่าน จะต้องเกิดความรู้สึกสำนึกถึงบุญคุณต่อสรรพสิ่งด้วย อันนี้คือการปฏิบัติจงใจที่ใจของท่านเลยนะครับมันถึงจะปลอดภัยครับถ้าท่านจะผูกโกรธผูกเกลียดไม่ได้เพราะในตัวความรักเนี่ยผมได้ ให้ หลักกุญแจสำคัญเอาไว้ในตัวความรักเลยนะครับคือก่อนที่จะไปอธิบายความรักในความหมายอื่นๆที่เป็นความหมายดีๆทั้งนั้น ในความหมายของความรักก็จะต้องมีหนึ่งความดีเกี่ยวข้องในตัวความรักเวลาที่เราจะให้ความรักเราจะต้องให้ความดีในใจเนี้ยก่อนโดยเห็นใจของเราเนี้ยเป็นคนคนหนึ่งที่เราจะต้องให้มองเขาเป็นบุคคลคนหนึ่งที่เราจะต้องให้เขา เมื่อให้ความรักนี้ต่อสรรพสิ่ง มันมาแต่ใจกระแสพลังงานแห่งใจจะส่งออกไปไม่ใช่ความเกลียดชังเลย คุณอยากเห็นประเทศชาติดีอยากเห็นสังคมดีคุณต้องให้ความรักอย่างนี้ไม่ใช่กล่าวความเกลียดชังครับ ไม่ว่าท่านจะบวชพระ ท่านก็จะเป็นคนมีวินัยไม่ว่าท่านจะเป็น เจ้านายจะเป็นลูกน้อง จิตใจตัวท่านเป็นแบบนี้ ปัญหาไม่เกิดครับ เพราะมันไม่เป็นการกล่าวโทษนะ อย่างเมื่อวานได้สอนคนไปว่า ทำไมรถติด ไม่พูดนะคือเรื่องของเรื่องคือมาสายยกตัวอย่างมาสาย ก็จะอ้างว่ารถติด เสื้อผ้าไม่ซัก เอ่อ ตื่นสายคือบอกความจริงนั่นแหละ แต่ เขาไม่เข้าใจในความรู้ว่า ขั้นที่จะต้องทำความเข้าใจก็คือ ไม่กล่าวโทษใครครับ เรามาสายเรารับผิดชอบก็พูดว่าผมมาสาย ครับ ดิฉันมาสายค่ะแบบนี้เลยครับ ทำไม โลกนี้มันวุ่นวาย ผมเป็นคนทำให้โลกนี้วุ่นวายครับ <laughs> อันนี้ โอ้อันนี้สอนยากหน่อยนะมันมันเป็นการทำความเข้าใจที่ยากยากมากนะ เพราะฉะนั้นผมเองก็ เปิดคอร์สมาเนี่ยก็ลอง สำหรับคนที่สนใจจริงๆ ส่วนคนที่ ไม่สนใจก็คงไม่สามารถที่จะไปบอกอะไรเขาได้เพราะเขาก็เก่งแล้วนะเก่งต้องบอกว่าเก่งแล้วล่ะ อ่ะก็เล่าสู่ให้ฟังอย่างนี้ อย่าลืมนะครับนะ เรื่องห้าเคล็ดลับความรู้เพื่อความสุขเกษมหรือห้าเคล็ดลับวิชาสุขเกษมนั่นเอง แต่ก่อนก็ใช้ชื่อว่าห้ากุญแจมหัศจรรย์ห้ากุญแจความสุขซึ่งมันเหมือนกันแหละเหมือนกับที่เราจะเรียกว่าบุญชื่อของความสำเร็จบุญคือชื่อของความดีบุญคือชื่อของความสุข เห็นไหมมันชื่อเดียวกัน มันก็ต้องไปดูว่าอ๋อยังไงเรียกบุญ วันนี้ทุกคนเข้าใจเรื่องบุญกันดีแล้ว และ รู้จัก และว่าจะทำให้ตัวเองเป็นคนที่มี positive thinking ได้อย่างไร ผมสุขเกษมกู๊ดทอล์กรักทุกคนเสมอครับสวัสดีครับ